นะครับกับโรงพักหาดใหญ่แล้วก็ตำรวจ จังหวัดสงขลา ท่านผู้บัญชาการภาคเก้านะครับแล้วก็นะครับหรือแบงค์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับคดีฆ่าชุดสืบสวนของกองสืบนะครับ ก็ได้ร่วมกันในรถ รถผม ก็ในส่วนของโรงพัก หาดใหญ่นะครับจากการ คุมอาวุธปืนลูกซอง ไม่มีทะเบียนได้อีกหนึ่งกระบอก นะ เรียบร้อย ดูปืนแล้วเนี่ย ปืนตำรวจยังทำความสะอาดไม่ได้ขนาดนี้เลย เอี่ยมเลี่ยมเละเลไล ตอนนี้ ตอนนี้คือประกันตัวอุทธรณ์ศาลชั้นต้นยกไปแล้ว นะ นะครับ
ยืม